อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มขึ้นมาถ่ายตอนเช้าบนบ้านนะคะ ป้าส้มจัดสวนบนบ้านใหม่ อุ๊ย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  เห็นตัวอะไรอ่ะ ไต่อยู่ตรงนี้เนี่ยตัวอะไรเนี่ย เด้อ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  นกเขาอะ มา คู่เนี้ยเขาอยู่คู่กันแล้วนะ ลูกเขาสงสัยออกไปมีครอบครัวแล้ว มีแต่พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน เขาคุ้นกับส้มมากเลยนะ เขาไม่กลัวเราเลยอะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ นี่ป้าส้มจัดสวนใหม่เห็นไหม กุหลาบของป้าส้มตอนแรกมันอยู่ตรงมุมนี้ กุหลาบตอนแรกอยู่ตรงที่ดูนะคะ สวนระเบียงบ้านป้าส้ม ตอนบ่ายเขาจะรับแดดแบบเต็มๆเลย เนี่ยค่ะ สวนระเบียงบ้านนะคะ ข้างล่างนี้เป็นขมิ้นขาวนะคะ แล้วก็มีผักปลังด้วยนะคะ แล้วก็มีนกเขา นกเขา เห็นไหมเนี่ย นกเขาเนี่ย นกเขานะคะ ไม่ใช่นกเรา เอาไม่กลัวแม่เลยเหรอลูก กินอะไรอ่ะ มีอะไรให้กินเลยคะ แล้วป้าส้มก็ปลูกอันนี้ อันนี้คือผักปังญี่ปุ่นนะคะ มันขึ้นเอง แล้วอีกตัวไปไหนล่ะ หนูไม่กลัวแม่เลยอ่ะ หนูจะท้ามฤตยูมากเกินไปแล้วนะ หนูอย่าทำอย่างนี้ใกล้ๆบ้านคนอื่นนะคะ หนูจะไปทำอย่างแบบสนิทแบบนี้ที่บ้านคนอื่นนะ ดูดิ น่ารักเขาไม่กลัวคนด้วยนะคะ ส้มก็ยืนอยู่เนี่ย เขาก็เดินลงมาหาใกล้ๆเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ที่สวนระเบียงนะคะห้องห้องนอนป้าส้มอยู่ตรงนู้น ปกติมุมนี้ป้าส้มจะนั่งนั่งชมวิวนะคะ นั่งกินกาแฟ มุมนั่งกินกาแฟของป้าส้มข้างห้องนอนนะคะ แล้วก็ วิวที่ป้าส้มจะมองเห็นคือประมาณนี้นะคะ ที่สวนระเบียงบ้านข้างบนค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาว มะนาวแล้วก็กะเพราด้วยค่ะ กะเพราแล้วก็กระถินด้วยค่ะ กระถินกำลังออกดอกนะคะ กินไม่ทันมันก็แห้งหมดแล้วกระถินนะคะ กินกับส้มตำเนาะ แกะเม็ดกินกับส้มตำ วันนี้ป้าส้มพามาดู ต้นดอกกระเจียวที่ป้าส้มปลูกไว้นะป้าส้มย้ายออกมาข้างนอก เพราะว่าตรงที่ป้าส้มเอาไว้เขาแล้วนะมันไม่โดนแดดนะคะ ต้นมันสูงเกิน ยังไม่ให้ดอกเลยค่ะ กระเจียวแดงนะคะ สวยไหม งามเชียว อีลอกก็บานละ สวนผักตอนเช้าๆค่ะ สวยไหม ปลูกใส่ถุงดินนะคะ พอประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาป้าส้มก็จะพักต้นเขา ป้าส้มก็เอามาปลูกตอนก่อนสงกรานต์ใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้เดือนพฤษภามิถุนามันก็สูงขนาดนี้ละ ต้องพักต้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่เขามีดอกนะ แต่ตอนนี้คือให้ดูต้นไปก่อน อันนี้คือดอก เอ่อ อีลอกกำลังงอกขึ้นนะคะ งามงาม มันสูงเกินอ่ะ มันอยู่ในร่มอ่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ ดูต้นอีลอกของป้าส้ม แล้วก็อันนี้ มุมนี้เป็น เป็นมุมดอกกระเจียวขาวนะคะ แต่มันเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ แต่อีลอกสมบูรณ์มากเลย ดูต้นอีลอกสมบูรณ์ไหม งามใช่ค่ะ ใช้ถุงดินนะคะ ปลูกผักป่าทั้งนั้นเลย สวยไหม คนชอบปลูกค่ะ ยังไม่ได้กิน <laughs> ปลูกไว้ดูเฉยๆ เวลาคิดถึงบ้านนะ คิดถึงบ้านนอกอะ เมื่อก่อนตอน เด็กๆแม่จะพาไปเก็บ อีลอกเก็บกระเจียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดถึงนะ ตอนนี้เราอยู่เมืองกรุงนะคะ เป็นสาวกรุงเทพนะคะ ก็ปลูกไว้ดูค่ะ สวยๆ มีความสุข กินไม่เท่าไหร่ แต่ดูแล้วคิดถึงบ้านนะเนาะ สวยไหม แล้วก็มีน้อยหนา น้อยหนา อะไรนะ น้อยหนาสีม่วงอ่ะ ป้าส้มเอาใส่ถุงไว้ เราจะเอาไปปลูกสวนที่พะเยานะคะ
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุม สวนหน้าบ้านของป้าส้มนะคะ แต่ช่วงนี้แดดร้อนมาก เห็นไหม
มันจะทำให้แบบ ต้นไม้มันไม่ค่อยสวยอ่ะ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมแบ่งพันธุ์กินดอก แต่ไม่ให้ดอกเลย แล้วเหมือนต้นเขาเปื่อยลงด้วย ไม่รู้ว่าป้าส้มไปทำผิดพลาดเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคอะไรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้นไหนรอดก็รอด ต้นไหนตายก็ตายนะคะ นี่แหละความสุขของคนชอบปลูกเนาะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ผักกาดนะ อันนี้คือต้นเคล อันนี้ป้าส้มเพาะกล้าเองค่ะ ซื้อมาหลายสายพันธุ์อะ แต่ไม่รู้อันไหนมันรอด แต่รู้สึกว่าสีม่วงไม่รอดนะคะ แต่อันนี้มันก็ก้านเป็นม่วงๆนะ ดูหอมแบ่งของป้าส้ม มันไม่ยอมดอกนะคะเพื่อนๆ ป้าส้มซื้อมาเขาบอกว่าพันธุ์กินดอก ไม่มีดอกเลยค่ะ มีแต่ใบอย่างเดียวค่ะ แต่ก็รอดูไปนะคะ นี่ สวยไหม ความสุขของคนชอบปลูกเนาะ ดูสวนหน้าบ้านป้าส้มนะคะ ดูความรกนะคะ เนอะ แล้วก็มีบวบพันธุ์ดูใบด้วยนะคะ ตอนนี้ดูใบไปก่อนนะคะ แล้วค่อยดูดอก หน้าบ้านของป้าส้มนะคะ สวยไหม สวยเนาะ แล้วก็นี่ ต้นเขียวนะคะ
นี่ก็ ดอกสเลเต สีส้มของป้าส้มก็บานแล้วนะคะ ไม่เห็นนะแล้วป้าส้มนึกว่ามันสูญพันธุ์อยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็ยังรอดอยู่นะคะสเลเตสีส้มหรือว่าหรือว่าเขาเรียกว่าดอกมหา แต่ความหอมของเขาจะ กลิ่นเหมือนคล้ายๆกลิ่นตะไคร้หอมแบบ สด หอมแบบ ไม่ค่อยหอมเหมือนดอกไม้นะคะแต่สีขาวนี่จะหอมแบบหอมมาก สีส้มๆป้าส้มลองดมดูแล้วเขาจะออกแบบเหมือนกลิ่นตะไคร้อะค่ะ สวนดอกไม้ตอนเช้าๆของป้าส้มนะคะ ดูต้นทุเรียนไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ ไม่ชะนีไข่ก็ก้านยาวนะคะ นี่ อีกหน่อยป้าส้มก็จะได้ไม่ต้องซื้อทุเรียนกินละ <laughs> ปลูกกินเองนะคะ แล้วก็นี่บวบพันธุ์ดูไบของป้าส้มนะคะ เหมือนสาลาไทยแล้วค่ะ ตอนตอนบ่ายๆมามุมเนี้ยมันจะร้อนมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแดด บ้านสวนป้าส้มจะรับแดดตอนเช้าตอนตอนเช้าๆไม่มีแดดแต่ตอนบ่ายอะ รับเต็มๆเลย ก็เลยปลูกไว้ให้เย็นนะคะ สวยไหมสดชื่นก็ดอก
อันนี้
ผักหอมแย้ของป้าส้มก็เริ่มดอกแล้วนะคะหวานได้กี่เดือนนะเนี่ย หอมแย้ เนี่ยดอกเขาก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆหอมนะคะ ดอกมันต้นดอกผักชีแต่สีขาวๆนะดอกเล็กกว่าแต่ว่าหอมค่ะ เราไปเดินชนใกล้ๆไม่ได้เลยกลิ่นเขาหอมมาก แต่คนเหนือเขาจะเอามาใส่แกงแคนะคะแกงแคกับแกงหน่อไม้ แต่ป้าส้มชอบเอามากินกับยำหน่อไม้นะคะ ยำหน่ออร่อยมากเลยนะ เนี่ย ดอกของเขา ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะกระจุมกระจิ๋มตะมุตะมินะคะ ความสุขเนาะของคน ชอบปลูก เนี่ยมุมสวนของป้าส้ม มุมเล็กๆนะคะข้างเสาบ้านนี่แหละ ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> นี่ นี่ สวนหินนะคะ ที่หน้าบ้านป้าส้มเองนะคะ เสร็จแล้วป้าส้มก็พามาจบตรงที่สวน ใบชะพลูของบ้านป้าส้มเองนะคะ ป้าส้มไม่กล้าเข้าไปข้างในที่ต้นมะขาม เพราะว่ามันมีรังแตนนะคะป้าส้มก็เลยนั่งได้ยองๆอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีทุเรียนด้วย มีน้อยหนาด้วย แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ กินแล้วก็เอาเม็ดมันมาหว่านๆก็ขึ้นนะคะ แล้วก็นี่คือดอกกระเจียวขาวนะคะ ป้าส้ม เอาหัวมันตอนแรกปลูกใส่กระถางแล้วมันเหลือป้าส้มก็เลยเอาหัวมาฝังฝังข้างล่างนี่ สรุปว่าเอาลงดินแล้วจะสวยกว่านะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ ไม่ได้ขายแล้วค่ะ แจกชาวบ้านนะคะ หาเสียงนะคะ เพื่อนๆแบบเพื่อนบ้านคนไหนเขาชอบกินแกงแกงคั่วใบชะพลูอะไรอย่างนี้ มีเพื่อนคนใต้ด้วยบ้านข้างๆนี่เขาเป็นคนใต้นะคะคนชุมพร เขาก็จะเอาไปใส่แกงนะคะ คนใต้เขาชอบกินแกงใบชะพลูเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ